จังหวัดตราดจัดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงผลไม้ที่มีคุณภาพอีกทั้งเป็นการส่งเสริมทางด้านการตลาดให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้ผู้ผลิตสินค้าชุมชนและท้องถิ่นตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดจัดขึ้นณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดนอกจากกิจกรรมภายในงานแล้วนักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางชมพื้นที่ธรรมชาติซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนทั้งสวนผลไม้ให้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำอาทิเช่นสวนทุเรียนคุณไพฑูรย์เกษตรกรดีเด่นสาขาทำสวนมีสวนทุเรียนหมอนทองมากกว่า หกพัน ต้นในพื้นที่ประมาณ สามร้อย ไร่ส่วนใหญ่ส่งออกต่างประเทศรวมทั้งยังปลูกผลไม้อื่นๆผสมผสานต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยชุมชนบ้านท่าระแนะที่ได้รับฉายาว่าเป็นอเมซอนตะวันออกหนึ่งในสิบ unseen แหล่งท่องเที่ยวของตราดคือมหัศจรรย์ลานตะบูนจากรากตะบูนขนาดใหญ่เกี่ยวพันกันจนเป็นพื้นเหนือดินเลนจัดเป็นโซนถ่ายรูปโยนโบว์ลิ่งได้อีกเป็นต้นหรือที่ศูนย์การเรียนรู้และอนุรักษ์สมุนไพรชายป่าระกำชายป่าเขาเกาะชูบ้านช้างทูนมีสมุนไพรมากกว่า หกสิบ ชนิดที่ชาวบ้านปลูกและอนุรักษ์ไว้สามารถสร้างรายได้หล่อเลี้ยงเกษตรกรในชุมชนช้างทูนอีกทางหนึ่งจังหวัดตราดยังมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวให้ผู้สนใจได้อีกมากมายสอบถามรายละเอียดก่อนการเดินทางได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เพื่อนร่วมทาง